ที่ไหน
ที่วัดเดิมที่เราเคยมากับคุณครู
อ่าเสียงมันกัดกล้วมๆอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ๊ย
โอ้
บาย
บายเลยเหรอโยนให้มันเลยเหรอมาไม่เก่งมาให้ไม่เก่งเอาหน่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 าเฮ้ยช่อแฮแฮแฮมันแรงมากเลยอ่ะแฮช่วยเถอะ
เอาไปเลยชิ้นใหญ่อ้วนมาก
โอ้โหให้ชิ้นใหญ่เลยใจดีโอ้ชิ้นใหญ่ปักเลยดูจวบจวบเลยดูจวบจวบเลยจวบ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 ว้าย โอ้โห ว้ายช่อแฮ มันเป็นลูกครึ่งนะต้องเรียกรวมกันนะเรียกว่าไงคะ
และแกะ
และแก
ใช่ใช่คิส Please subscribe and press the bell icon. ใช่แล้ว
ฮัลโหลให้ทายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ที่วัดเดิมที่เราเคยมากับคุณครู
เออวัด Wat Prayasuren นะคะเรามาอีกแล้วเพราะเราไม่รู้จะไปไหนจริงๆแล้วช่อคำหลับ ปุ๋ยเลยเดี๋ยวป๊าป๊าจะเฝ้าน้องไว้แล้วมาม้ากับช่อแฮจะลงไปให้อาหารแกะกัน ไปเลยใครจะมาเนาะที่ Wat Prayasuren นะ
ไม่เจอสัตว์ตัวอะไรสัก
ค่าเข้าผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบ
แม่ฉันไม่ชอบปลามันดูด
<laughs> มันทำท่าไงมันดูดท่าไหนหรอ มันดูดท่านั้นเลยเหรอลูก
แรงมาก
ช่อแฮไม่ชอบปลามาเห็นมาทีไรแฮไม่ยอมกลับเลยแฮให้ทุกตัวอย่าง happy มากมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคือให้แกะ กินหญ้าเหรอไหนวะไม่ใช่แกะกิน carrot แล้วล่ะแล้วก็ปลาคาร์ฟเนาะดูดขวดนมกระต่ายเฮ้ยมีไก่มาใหม่จริงๆด้วยโอ้ย ช่อแฮช่อแฮตาดีเจอกระต่ายมาแอบอยู่มันคิดว่ามันปลอดภัยแล้วไม่รอดซะหรอกเจอช่อแฮวะ
กระต่ายตัวปลอมเลย
ดูสิ เหมือนตัวปลอมเลยเหรอคะ ม้าบอกเลยว่ามันอิ่มแล้วเนี่ยเพราะว่ามันไม่มันมี carrot วางอยู่มันยังไม่กินเลยมันง่วงมั้งลูกหูมันรู้สึกจะเป็นที่ระบายความร้อนนะถ้าหมาม้าจำไม่ผิดนะ หูของมันอะ มันหลับเนาะมันง่วงเนาะ
อุ้ย เวลาอาม่าอาบน้ำให้ฟูฟูมันชอบอย่างเงี้ยมากกว่าว่าอาม่าจะเธอ
หรออาม่าเขานวดหรอนวดสปาให้ฟูเหรอลูก
ใช่แต่อาม่าเมื่อยอาม่าเลยยืนให้ฟูอยู่บน อยู่บนอยู่บนเก้าอี้แล้วอาม่าก็ค่อย
อ๋ออาม่าไม่ได้เหยียบฟูใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้
ถ้าอาม่าเหยียบฟูแบนแน่ๆพันใหม่ตัวใหม่เหรอ ตัวใหม่เปล่าอุ้ยตัวนี้หิวเหรอมาเลยมาเลยตัวนี้น่ารักจังจัดการเลยให้อาหารซะจัดการมาบอกว่าให้จัดการกระต่ายวะ โอเค
เอาไปเลยชิ้นใหญ่อ้วนมาก
โอ้โหให้ชิ้นใหญ่เลยใจดีโอ้ชิ้นใหญ่ปักเลย มันเคี้ยวไหวไหมน่ะชิ้นใหญ่จัง
แค่ก็น่าจะเคี้ยว
แต่เขาให้มาใหญ่อะเนาะเราไม่มีมีดมาหั่นสักหน่อย แต่ว่าที่ช่อแฮเคยเคยอะไรอะให้ที่คุณครูคุณครูพลอยสอนน่ะเรื่องเลี้ยงกระต่ายอะครูพลอยบอกว่าจริงๆกระต่ายกิน carrot ได้ไม่เยอะใช่ไหมลูก
อืม
จำได้ไหมคะ
แต่มันกินผักอย่างอื่นอย่างแตงกวา ได้คิดเองนะคะ
ใช่คิดเองและที่คุณครูเขาสอนนะคะลูก เขามาจำได้ว่าเขาบอกว่ามันกิน carrot ได้ปริมาณจำกัดนะไม่ใช่กินได้เยอะแยะมาก เป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเลี้ยงกระต่ายอะว่ากระต่ายต้องกิน carrot เยอะๆให้
ได้ยินเสียงพอมันกัดอะ
โอ้ใช่เสียงมันกัดอะ ทุกคนลองฟังสิ อ่าเสียงมันกัดกลุ้มๆอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ๊ย
โอ้
บาย
บายเลยเหรอโยนให้มันเลยเหรอ รอเอาปลาก่อน เอาปลาคืออะไร ให้หันปลาเหรอลูก ชำนาญมากอะมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนาะ เว้ย
ไม่ชอบปลา
มันกระเด็นขึ้นมาเลยอะมาก็เปียกเลยน้ำ เอออ่ะอ่ะให้มันดูดดีๆแหย่ไปลึกๆหน่อยไหมล่ะมันจะได้ไม่ต้องขึ้นมาเยอะหนูเหยาะน้ำปลาเหรอหุยดูดิหิวโหยมาจากไหนว่ายกันมา ว่ายกันรวมอยู่นี่ช่อแฮคนเดียว เพราะว่าไม่มีใครให้ตอนนี้ศูนย์รวมดูสิวิธีการให้ของช่อแฮดูจวบจวบเลยดูจวบจวบเลยจวบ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 โอ้ย โอ้โห ว้ายช่อแฮ
ถึงบอกไงว่าไม่ชอบปลา มาให้เถอะค่ะ
เหรอคะไม่เอาแล้วเหรอคะ แต่รอหมาม้านะคะ ทำไมแล้วจะล็อกมือม้ามาด้วยทำไมหนูให้ไปเถอะลูกหนูจะได้เปียกคนเดียว แล้วมันจะได้กินเหรอมันละลายไปกับน้ำหมามาว่าต้องป้อนใส่ปากมันลูก เออให้ใส่ปากให้มันถูจวบจวบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ปากมาเลยไม่งั้นมันจะละลายไปกับน้ำอดกินจุ๊บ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 เออให้มันได้จุ๊บจุ๊บนั่นแหละคนละจุ๊บสองจุ๊บ
ไปแกะค่ะ
ไปให้แกะกัน
เราไม่ไปกระต่ายมา
กระต่ายก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ต้องตามหาอีกอะลูก อ่ะไปให้แกะก่อนก็ได้
แต่มีไก่ไหนด้วย แต่มีนกอยู่ตรงนั้นด้วย
เออใช่เราไม่ค่อยได้ดูนกเลยเนาะเรามัวสนใจแต่กระต่าย มาไม่เก่งมาให้ไม่เก่งเอาน่ะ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 เฮ้ยช่อแฮแฮแฮมันแรงมากเลยอะแฮช่วยเถอะ
ไม่แรงเลย
ตัวข้างใต้ตัวเล็กๆอะตัวลูกอะแป๊บเดียวก็โตแล้วตอนนั้นเรามามันยังจิ๋วเดียวเฮ้ยโอ้โหนมหกเต็มอะ ระวังนมหกอะเสียดาย มันคงมองตาแล้วห้อยอยากกิน เออให้เจ้าตัวเล็กๆหน่อย
เจ้าตัวเล็กๆต้องการเยอะกว่า
อืมตัวเล็กๆอะเป็นเบบีอยู่เนาะคงอยากกินนมมาก
ทุกครั้งมีแต่ตัวใหญ่ที่แย่งของเบบีไปหมด
มีเบบีน้อยตรงนั้นอีกตัวหนึ่งลูกนั่นนั่นนั่นที่มัน ที่มันออกมาน่ะ หนูให้หมดเลยอะตัวไหนอยากอ้ำก็มาอ้ำแดดแดดร้อนแหละมามาว่ามันก็เลยหลบ
กินที่หมดหัวแบบให้ร้านแล้ว
เออบอแบะอะให้กินโอ้ยทำดีๆมันกระเด็นใส่ม้านี่ลูก
หมดแล้วม้าหมดแล้ว
หมดแล้วไปภารกิจต่อไปกระต่ายน้อยอยู่ไหนอีกเฮ้ยมาเจอกระต่ายแล้วให้ไปเอา carrot มาเร็ว สวัสดีจ้าโอ้โห คุ้นเคยกันเหรอนี่มันกินอาหารกระต่ายอยู่ข้างในเนี้ยไอตัวข้างในเนี่ยมันมากินหลบกินอาหารกระต่ายอยู่
เพื่อจะเข้าได้
แอบเข้าบ้านกระต่ายอ่ะเชิญเลยค่ะแอบเข้าบ้านกระต่ายไป
แต่ห้องมันเลย
เดี๋ยวมาจะไปบอกพี่เขามีคนแอบเข้าบ้านกระต่าย <laughs> ไปได้ไม่เป็นไรหรอก
พูดจริงเหรอ
พูดจริง
พี่เขาบอก
แต่ว่าเขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะลูกแต่ว่ามันกินมันกินอาหารเม็ดกันอยู่ไม่รู้มันจะอยากกิน carrot หรือเปล่านะ
ก็คงอยาก
โอเคมามาจะไปล็อกประตู มาจะไปล็อกประตูช่อแฮจะได้ออกไม่ได้ เออเอาเฮ้ยไม่ตัวนี้มันมานี่ เดี๋ยวมาล็อกประตูช่อแฮก็อยู่ในนี้ว้าขังแฮ มาล็อกประตูแล้วอยู่กับกระต่ายต่อไปได้ไหมคะ
โทษที
<laughs> รู้ออกอีกว่าไม่ได้ล็อกจริงแหมไปให้อาหารมันก่อนเลย
เพราะงั้น
คือว่าขออภัยด้วยทุกท่านตอนนี้ในวัดมีงานเผาศพอยู่เลยมีดนตรีประกอบที่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับการมาฟาร์มนิดนึงนะคะ
เผาศพ
ใช่ค่ะลูก อ้าวหนูให้กระต่ายเสร็จแล้วเหรอมันมีแค่นี้นะหนูต้องให้มาละอ๋อเฮ้ยแกะก็กิน carrot อ้าวช่อแฮมาเจอกระต่ายตัวนี้ ไปให้แกะเลยค่ะ
ให้หมาไปด้วย
ไม่เอาค่ะหมามากลัวนิ้วหาย
ไม่เชื่อ
<laughs> ไปเร็วแฮ
หมาต้องไปด้วย
เอามาไปเป็นเพื่อนนี่ไงมาถ่ายนี่ไงดูดิดูดิดูดิดิให้เขาเลย เอาให้เขาดิสงสารเนี่ยเนี่ยดูดิแลบลิ้นมาขนาดนั้นลูก อ่าแบ่งไปแบ่งไปให้ได้กินทุกตัว อร่อยแน่นอน อร่อยแน่นอน ไอ้นี่กินไปสามชิ้นแล้วไอ้ตัวเนี้ยแบ่งตัวอื่นมั่ง เนี่ยเฮ้ยสนใจ carrot กันนะเนี่ยมากันเป็นแถวเลยพอให้ carrot พอให้นมไม่ค่อยสนใจเหรอ ช่อแฮมาเจอ baby น้อยตัวใหม่นั่นไงแสดงว่ามันออกลูกกันเยอะนะเนี่ยเรามาทีไรเจอ baby ทุกทีเลยนี่อันนี้คู่นี้ใหม่ล่าสุดเลยสองตัวนั้นนอนหลับอยู่นี่มามาซูมให้ดู baby น้อย ยังตัวจิ๋วๆอยู่เลย ไอเซตเนี้ยไอตัวเนี้ยไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่คราวก่อนเรามามันเป็น baby น้อยแบบไซส์นั้นเนี่ยโตกันแล้วพวกเนี้ยโตไวเหมือนกันนะเนี่ยไอเซตเนี้ยเซตล่างเนี้ย ช่อแฮ ช่อแฮวิ่งไปวิ่งมาล่อแกะเหรอให้มันวิ่งหลายๆมุมของคอกเหรอลูก เริ่มให้อาหารแบบ advance มากยิ่งขึ้นเพื่อความเร้าใจ เฮ้ย <laughs> อย่าหลุดออกมานะวิ่งเลยนะพวกเรา นะตัวใครตัวมันเลยนะแฮ โอ้เจอลูกครึ่งอ่ะ เป็นแพะบวกแกะน้องพะแกะเรียกไม่ถูกเรียกว่าอะไรดีลูกถ้ามันเป็นลูกครึ่งแพะกับแกะมันคือชื่ออะไรคะ
แกะแพะ
ฮะ
แพะแกะ
แพะแกะเหรอ มันเป็นลูกครึ่งนะต้องเรียกรวมกันนะเรียกว่าไงคะ
และแกะ
และแกะ มันรวมแล้วเหรอ <laughs> ลองกองไม่ใช่มันเป็นผลไม้ไม่ใช่แกะกับแพะแล้ว
ลองกอง แกะแกะ
<laughs> อ้าวลูกเอาตะกร้าไปคืนพี่แล้วลูก
อืมอืม
เอองั้นมามารู้แล้วคราวหน้าเรามาเราไม่ต้องเสียค่าอาหารแล้วใช่ป่ะแฮมามุมนี้เลย
ทำไม
เอาหญ้าให้กินอย่างเดียวเลยโอเคไหม โอ้ยนี่ดูง่วงอ่ะแววตาคือง่วงอยู่เลย <laughs> โอเคง่วงง่วงเอานอนต่อนะ
ไก่มาค่ะ
คะ
เมื่อกี้มีไก่มาอยู่ตรงนี้
โอ้ไก่มาด้วยอ่ะไก่ก็มากินด้วยเหรอ โอ้สวัสดีจ้า <laughs> ขอแฮจับหน่อยแฮชอบจับ เจอไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์กินอะไรดีอะลูก
คุณตะกร้า
กินตะกร้า ไปเอาตะกร้าไปเก็บ
ของไม่เหลือซากแล้วนะคะ
ไม่เหลือซากแล้วเหรอจริงป่ะ
มันไม่ควร
เจ้าตัวเนี้ยที่ตะเกียบวิ่งหนีมันคงอยากพักอะลูก วันนี้อาจจะมีเด็กมาเล่นกับมันเยอะ
เห็นสายเลือดมันด้วย
ใส่เลือดเลยเหรอเห็นใส่เลือดเลยเหรอที่หูมันใช่ไหมเส้นเลือดใช่ไหม มาจำได้นะว่ามันเก็บไว้ระบายความร้อนเหมือนกันนะหูมันแล้วเขาห้ามดึงที่หูนะแต่ก่อนอะคนเราอุ้มกระต่ายแล้วแบบ กำหูมันอะ รู้ป่ะยุคก่อนอะเขากำหูกระต่ายแล้วยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นวิธีการอุ้มกระต่ายที่ถูกต้องแต่จริงไม่ถูกนะเพราะหูมันเส้นเลือดเยอะมันจะได้รับบาดเจ็บ ไปอ่ะไปไปไปกลับบ้านก่อนนะทุกคน
ฉันอยากกินขนม ถอดรองเท้าก่อน
บ๊ายบายกลับบ้านก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาเที่ยวใหม่วัดเดิมอีกละไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> คราวหน้าทำไมคะลูก
แล้วความ คราวหน้า คราวหน้าฉันก็คือจะไม่ใส่รองเท้านี้อีก
ก็บอก
และฉันจะเดิน
ให้ใส่รองเท้าแตะ
เท้าเปล่า
เหรอเดินเท้าเปล่าเลยเหรอเออมันจะคอยดูเด้อ
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.